มื้อนี้บ้านหนองใหญ่ทั้ง5ชุมชนนะครับร่วมกัน แห่ต้นดอกเงินนะครับ เพื่อจะสร้างศูนย์เด็กเล็กนะครับผม หมู่มาจากกรุงเทพครับร่ำรวยร่ำรวยครับ นี่นักเรียนผู้สูงอายุนะครับก็เจ้าเป็นตะมวนตะมวนครับ อันนี้เป็นคุณครูจิตอาสานะครับ คุณแม่ประไพนะครับผม
ไปเวียดนาม
เป่าคุยแล้วมาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นตามกันนา เป็นเพลงตะลุง คงสุขของสันตะวันยามลุ่ง เอ เอ เอเอ เอแต่
เราเทระพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็น
นี่คือต้นผาป่านะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์เด็กเล็ก ครับโรงเรียนวัดหนองกุงใหญ่นะครับ เพื่อหาเงินสมทบทุนสร้างนะครับพระครูอธรโพธิสารนะครับ เป็นผู้เริ่มต้นนะครับ ก็ให้พี่น้องชาว หาชุมชนนะครับหนองกุงใหญ่ได้ร่วมกันสร้างนะครับจัดทำต้นเงินขึ้นในครั้งนี้นะครับ ครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับเมื่อนี้ครับ
สัญญา ฟังคุณดูหลอกคุณมาเหลืองตะกา
เมืองครับต้นเงินครับไหลมาทุกสารอาทิตย์นะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างนะครับ ศูนย์เด็กเล็กนะครับโรงเรียนวัดหนองกุงใหญ่นะครับ
เพียงสั่งเจ้าเนี่ย